สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนคลับนะครับ ที เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับผมวันนี้เรามาลุยกันที่ หมวดหินศิลานะครับผมวันนี้มากับคนเดิมครับเจ้าเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาลุยนะครับเป็น หมายหมวดหินศิลานะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราไปลุยกันที่ท่ายายทิมนะครับผลปรากฏว่าผลประกอบการ ผ่านฉลุยนะครับแล้ว พอดีมี เอฟ ซี นะครับ ร้องเข้ามาว่าอยากให้ไปทำคลิป ที่เกาะสีชังอีกแต่ว่าขอเป็นหมายอื่นนะครับผมวันนี้เราก็เลยมา ลุยกันให้เห็นเลยนะครับ วันนี้เราก็ผ่าน อ่าพอขึ้นเรือมาก็ลงมาลุยที่ หมวดหินศิลาเลยครับเดี๋ยวไปดูกันวันนี้หมวดหินศิลา จะ ถูกกำราบโดยบักอึหรือเปล่านะครับกับน้าบอยนะครับผม นี่ครับ ไปเลยครับ เอาละครับหลังจากที่ หมวดหินศิลานะครับหมายหมวดหินศิลา ปรากฏว่าไม่เข้าเป้านะครับเราก็ ย้ายหมายนะครับ นี่ครับผม คนขับนะครับ ย้ายหมายไปหมาย ไทยทิมนะครับผม ตอนนี้เรากำลังขับไปหาไทยทิมต่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้เยอะไหมโอเคครับ ทางค่อนข้างอันตรายนะครับทุกคน ค่อยๆขับนะครับ
เอาละครับหลังจากที่ย้ายหมายนะครับผม มาที่เดิมนะครับ ท่าท่าเดิมนะครับ เดี๋ยว มาลอง ลุ้นกันนะครับ หมายแรก จะ เห็นผลไหม <laughs> ไป โยนได้ไกลเลยนะเนี่ยพี่ พี่บอยยืนไหน
ได้ครับ นู่นก็ได้
พี่บอยยืนนู่นใช่ไหม
นี่ก็ได้ แล้วแต่ของเลย
เดี๋ยวผมไปนี่ก็ได้โยนไปแล้ว
ได้
ลมนิ่งนะครับตอนนี้ หมายแรกสงสัยจะฟาว เฮ้ยโดนเลยพี่บอยหนักด้วยหนักด้วยครับผม โอ้โหครับดึงดึง สู้สู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหครับผมทุกคนไม้แรกนะครับ ไม่ <laughs> ไม่ใหญ่พี่ มันมันไกลอ่ะ
เฮ้ยใหญ่อยู่
แต่มันหนวดเดียวพี่
หนวดใหญ่อยู่
โอ้โห
ไม่ใช่อยู่
ทุกคนครับหนวดเดียวครับผม มาเลยไม้แรกที่เดิม เจ้าประจำนะครับผม นี่
อ้วนอยู่
ไม้แรกไม้แรกนะครับ
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้โห
อ้วนเลยนะซาซิมินะ
อ้วนเลย
โอ้โหทุกคนครับผมไม้แรกก็ จัดการเลยนะครับนี่ ดูไซส์
เดี๋ยวก็หมายแตกอีก
หมายหมายหมายแตกแน่นอนถ้าจะทิม โอ้โหหมานสุดๆนะครับไม้แรกนะครับ อืม เอาเอาต่อต่อไม้สองนะครับ พี่บอยบอกไม่ไม่ได้แล้วไง
อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปแล้ว
เอาเดี๋ยวลองดูไม้สองกันทุกคน
หลุมเอาเลย
อือหือ สวยจริงๆนะครับ ใส่ถุงไว้ก่อน นี่ครับทุกคน ใส่ซาซิมิเลย อ่ะลงถังไป มันตามมากินนะพี่พี่
เหรอ ใช้สวยเลย
ใส่ซาซิมิ
อีกนิดนึงก็ใช้บอสแล้วเนี่ย
อืม หมายนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับทุกคนครับใครอยากมาก็สอบถามมาใต้คลิปได้เลยนะครับ พี่บอยยังนะครับไม้แรกยังนะครับ ได้ข่าวว่าโยสีเด็ดเลยใช่ไหมพี่สีนะ
ได้เลย มังกรแดง
อ่า
ใช้ตาม
ลุ้นต่อ น่าจะฟาวพี่ไม้นี้
มันไม่มีตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอย
อ่าไงฮะ
มาหนักด้วยพี่
รอ
โอ้โห หนักเลยพี่ตัวนี้
รอ
หนักเลยเนี่ยน่าจะใหญ่บอดดึงปึ๊ดๆเลยนี่
มันไม่มีตัวเดียวนะเออ
นี่ไงมาแล้ว โอ้โห นี่ครับผม ไม้ที่สองนะครับทุกคน
เนาะ
น้อยกว่าเหรอพี่
เหมือน
ผมมันจับเต็มเลยนะเนี่ย
พอกัน
นี่
เนอะ
โอ้ใหญ่พี่นะ
อ๋อ
ซาซิมิเลยนะ
โอ้โห
ทุกคนครับ
จ้ำม่ำเลย
ดูดูมันจับทุกคนดู โอ้โห
คู่กี้เลยนะตัวตรงเนี้ยนะ
เนี่ย โอ้พี่มันเอานี่จับเลยพี่นะมันดุจริงนะ
อืมอืม
โอ้โหทุกคนไม้สองเลยนะครับไทยทีมนะครับมาได้เลย ไม่ห่วงนะครับ
ไม่มีหลุด
โอ้โห
แบบนี้ไม่เคยหลุดเลย ที่หมายของเขาจริงๆไว้พอ
กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้ว อือหือนี่ครับ สองพี่บอยมาอีกแล้ว มาพี่
เดือดน้ำเดือด
ใหญ่ไหมพี่
พอได้
เหรอโอ้โหนี่ครับ กินเต็มเต็มไหมโอ้โห มาเหมือนกัน นะบอยครับโอ้โหพี่ใหญ่เหมือนกันนี่
หนวดสยาย
ไซส์เดียวกันเลย โอ้โหพี่กี่ตัว <laughs> ตัวเดียวนะ โอ้โห
โหด
นี่ครับผม
สยาย เฮ้ย
นี่ครับโอ้โหเต็มเต็มนะครับนะบอยใหญ่กว่าผมอีกนะเนี่ย
เฮ้ยเล็กกว่า
เหรอ
อืมเล็กกว่า
เดี๋ยวผมโยนเลยนะ
เอาเอาดิ
โยนเลยไม่ไหวแล้วน้ำเดือด
ตรงเนี้ย ใครไม่โยนเราต้องโยนแล้ว
<laughs> แต่มันมากินใกล้ๆเองนะ
นี่กินใกล้ๆตามมา
สงสัยมันอยู่ตรงเนี้ยเป็นน่าจะเป็นสิบตัวพี่ต้องเอาให้หมด
โอ้ย กดให้หมดเลย
ทุกคนครับผม
ไม้แรกเจ๊ไม่กินพอไม้สองแบบปล่อยจมลึกๆอ่ะ
ล่ะ
อยู่
อือหือ
มาเลย
ทุกคนครับผมหมายแตกจริงๆครับวันนี้ครับ ไม้ที่สองผมแบบยังไม่พลาดนะครับทุกคน นะบอยไม้สองนะได้ไม้สองนะเมื่อกี้นะ
ไม้สอง
เอาครับมาลุ้นกันต่อนะครับ
หรือว่าเขาเลี้ยงไว้วะไม่รู้
เขาเลี้ยงไว้ใช่ไหม
เขาเลี้ยงไว้ไม่ต้องมีกระชังอะไร
แต่น้ำมันแต่น้ำวันนี้มันรองรับเราอยู่แล้วน้ำมันใส
น้ำแบบให้มีตัวแล้ว
อืม อย่างรอบที่แล้วมาก็ที่ร้อยกว่าตัวพี่ก็ที่นี่นะครับผมนะครับ <laughs> ครับลุ้นกันต่อทุกคน อือหือ หมึกโด่งจริงครับตรงนี้ครับผม จับจับเต็มโยเลยอ่ะ
อืมกัดโหดเนาะกินดุเนาะ โอ้โหกินดุเลย
หมายสามผมน่าจะพลาดนะ หมายสามน่าจะพลาดนะทุกคนนะ น่าจะพลาดแหละเพราะว่ามัวแต่คุยนะเมื่อกี้เลยนะ อ่ะลุ้นต่อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ลุยต่อนะครับเดี๋ยวถ้าพี่ต่อมาเดี๋ยวพามาลุยอีกทีนึง ตรงนี้ <laughs> จะได้มาหรือเปล่าลูกพี่ เมียด่านะครับ
หลุมก็เลยอ่ะ
เมียด่า
ไม่ได้
มาไม่ได้นะ <laughs> พี่ต่อ เอาละครับมาดูกันต่อนะครับทุกคนนี่ครับมาลงกันถึงก็มันเลยครับทุกคนครับ แต่รอบนั้นมา น้ำมาน้ำน้ำมาหมายแตกไม่ค่อยมันเท่าไหร่ครับเพราะว่าที่ตกไม่ค่อยมี แต่วันนี้ครับมาลุ้นกันเลย ผมว่าต้องมีอีกแน่นอนพี่อย่างเงี้ย
อืม
น้ำสวยด้วยทุกคนใสเลย
ถ้ามันไม่ชุมมันไม่กินสามตัวติดอะเนาะ
เออ
มันต้องมีหลายตัว แล้วตัวแบบ พ่อแม่มันเลยน่ะนะ
พ่อแม่มาเลยนะ
พ่อแม่มันเลย
ครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคการตกของแต่ละท่านนะครับผม สำหรับผมก็ค่อยๆเจอทีละครั้งทีละหน่อยทีละหน่อยครับ ของน้าบอยก็ จะบ่อยหน่อยครับเพราะว่าร่างกายแข็งแรงนะครับ <laughs> เอ้ยน่าจะเงียบไปไม่ถึง ปกติดึงปึ๊ดไปแล้วเนี่ย อ่ะน่าจะเงียบนะครับไม้นี้
ลองดูแล้ว มันหมดเหรอ
โอ้โดนจริงพี่
อุ้ยเหรอ
ต่ำๆเลยอะ ลากต่ำๆเลยอะถึงพื้นเลยนะ
เหรอ
เออ
มีอีกวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย เปิดกล้องเปิดกล้อง
กินต่ำเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไซส์ใหญ่นะทองเนี่ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่สวยเลยดูดิยาวเลย
กินต่ำดึงอย่างที่พี่บอกเลยอะ
เออปื๊ดเลยใช่ปะ
เออดิ
ดึงสวนเลยโอ้โห
โอ้โห
เอาละครับทุกคน
<laughs> นี่ครับผม
โอ้
อือหือ โอ้ใหญ่จริงพี่
เนอะ โอ้
นี่ใหญ่กว่าลอกอีก
ดึงกลับเลยนะ
เอ้ย โอ้โหนี่ครับ
ขวดเดียวด้วยนะ
เออชอบกินหนวดเดียวตรงเนี้ย
อืม
ถ้ากินถึงพื้นเลยนะผมกูลากถึงหินเลยนะ
เหรอ
แล้วมันก็
ขึ้นไปเลยใช่ปะ
แล้วมันก็ดึงกลับไปเลย
อ่า
จะปล่อยตรงนี้ได้ไหม
ปล่อยได้มันไม่หนีหรอก
เอา ความรู้ใหม่นะครับผมปล่อยค่อยๆเคาะ
นู่นน่ะกินตรงนั้น
ทำแบบพี่บอยบอกเมื่อกี้นี่
น้ำดำออกเลย
ดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยข้างล่างอ่ะมันมือเลยเงี้ยนะ
มันมือเลย
<laughs>
ที่เนี่ยหลุมนั่นเห็นตรงนั้นเลยดำดำ
เออ ตรงนี้หินเยอะเลยนะตรงนี้
เออหินเยอะทอง
เอาเดี๋ยวลองดูอีกไม้นะ
นึกว่าจะไม่มีแล้วนะ
โอ้โหเฮ้ย อย่างหนักครับทุกคนครับ อย่างหนักนะ เอ้ยคิดว่าจะหมดนะครับ โดนนะครับผมอย่างหนักนะครับ โอ้โหใสสวยเลยครับ โอ้โห พี่บอย บอสบอส บอสเลย โอ้โห มีอยู่อย่างสวยครับ ไป ปัดโถทุกคน ดูครับ งามๆเลยครับโอ้โห ว่าจะย้ายหมายแล้วนะทุกคนนะเมื่อกี้จัดจัดไปสามตัวนะ นี่เต็มถุงเลยครับ อือหือ สวยจริงๆครับตรงนี้ครับไซส์โอ้โห ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับผมพันตะกั่ว พันหัวนะครับผม โอ้โห คิดว่าจะ ไม่มีตัวเอาเดี๋ยวลองอีกที ใหญ่จริงๆนะครับทุกคน ต้องมีอีกสิ ต้องมีอีก โอ้โห ชมต่อชมต่อนะครับ ใหญ่จริงๆ ดูกันต่อนะ ถ้าจะทิมนะครับไม่ทำให้ผิดหวัง ลงมาก็จัดเต็มเลยสี่สี่แบบใหญ่ๆเลยนะทุกคนนะ ในวันที่น้ำสวยนะครับ
ครับขณะนี้เราย้ายมาอยู่ตรงนะครับ อ่าเป็นหมายเดิมนะครับผม หมายที่ จะมองเห็น รีสอร์ทปาริฮัทอยู่ตรงนี้นะครับผม เมื่อกี้ตีมาจากอ่าต้นหาด ท่ายายทิมนะครับได้มาสี่ห้าตัวเป็นไซส์ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับผม นี่ครับผมเดี๋ยว ไปชมบรรยากาศ ตรงนี้กันนะครับผม
มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้วครับน้าบอยครับผม โอ้โหดูครับผม ใสสวยนะครับตัวนี้นะครับอือนี่ครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โหดูไซส์กันทุกคนโอ้โห โอ้โหนี่ครับ สุดยอดนะครับผมน้าบอยจัดหนัก ไซส์โอ้โหตัวนี้น่าจะ
กำลังเลยเนาะ
ห้าร้อยได้ไหมเนาะ โอ้โหหมึกกระจาย
ห้าร้อยน้ำน้ำน้ำโอ้หมึกนี่หว่า
สุดยอดจริงๆครับนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถึงว่ามันถึงหนี
มันต้องมีตัวอีกนะพี่ตรงเนี้ย
นี่นี่นี่
นี่ครับผมพระเอกของงานเลยครับ
หลุมนี่ หลุม
จัดไปน่าจะสี่ห้าแล้วมั้งตรงนี้
อ้วนเลย
อืม ลุ้นกันต่อครับวันนี้วันที่น้ำใส ฟ้าเปิดนะครับผม นี่ครับน้ำใสมากทุกคน เห็นปลาว่ายเลยครับเมื่อกี้ฉลามมาด้วยตัวนึง เห็นอยู่ รู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้นี้ครับ
โอ้โห ตึงมืออ่ะ
ตึงมือเบ็ดแบบ
อืม
งอเลยใช่ไหมพี่
ปกติมาก็ได้บ้างไม่ได้มั่ง <laughs> วันนี้ประสบความสำเร็จครับ
แต่วันนี้ถือว่าสุดยอด แอบแอบใครมาหรือเปล่าครับวันนี้
ก็ต้องหนีมาอย่างเดียวครับเมียด่าก็ยังมาอยู่
นี่ครับผมนี่สเต็ปการนะครับนั่งตกนะครับผมไม่ได้ยืนนะครับผม เป็นการนั่งตกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม สวยงาม
ครับเนื่องจากนะครับพายุเข้านะครับผม ทำให้พวกเรานะครับไม่สามารถไปต่อได้นะครับ พายุมามืดเลยครับมาทางโซนตะวันออกนะครับผม เลยต้องรีบนะครับเดินกลับเดินกลับนะครับผมนี่ก็ช่วงประมาณบ่ายกว่าๆนะครับพายุโหมามืดเลยครับนี่ครับ ผมต้องรีบเดินกลับกันครับผม ก็น่าจะมีผลงานมาฝากทุกท่านน่าจะประมาณเท่าที่เห็นมาตอนตอนต้นคลิปนะครับผมงั้นก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจคลิปให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้มีกำลังใจนะครับมุ่งหน้าไปทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผม ไปเลยครับเดี๋ยวไปปิดคลิปกันอีกทีหนึ่งข้างบนฝั่งครับผมโอเคครับ
Nope.
ครับก็จบกันไปนะครับกับภารกิจตกหมึกวันนี้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับ ผลปรากฏว่าพายุกำลังเข้ามานะครับเราก็ต้องล้มเลิกภารกิจเกี่ยวกับการตกหมึกไปก่อนนะครับผมตอนนี้กำลังกลับกลับขึ้นเรือนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมแล้วรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้มุ่งหน้าไปทำคลิปให้ทุกคนได้ดูต่อไปครับ ยอด โอเคครับผมขึ้นเรือ บ๊ายบายครับ
You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need.